อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ แมนยูอาจขายสองกองหลัง เปิดทางซื้อฟริมปง แท็ปโซบา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูเยเรมี่ ฟริมปง และเอมอน แท็ปโซบา สองนักเตะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างใกล้ชิด และยินดีจะขายผู้เล่นทีมสองคนเพื่อเซ็นสัญญากับพวกเขา แท็ปโซบาและฟริมปงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมของชาบี้อลองโซในฤดูกาลนี้ และผลงานของพวกเขาทำให้หลายสโมสรในยุโรปต่างให้ความสนใจ ฟริมปงอยู่ในลิสต์การเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยที่เอริกเทนฮากต้องการเซ็นสัญญากับแบ็คขวาที่เน้นเกมรุกเพื่อแย่งตำแหน่งกับเดียโก้ดาโล อย่างไรก็ตาม ฟอร์มที่น่าประทับใจของอารอนวานบิสซาก้าทำให้แมนยูต้องระงับแผนการเซ็นสัญญากับฟริมปง กันนั้นเมื่อวานบิสซาก้าจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุด แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่าแมนยูไนเต็ดยินดีขายเข้าไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกทางให้ฟริมปง ขณะที่แท็ปโซบาได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า เลือกที่จะอยู่ในเยอรมันต่อไป อย่างไรก็ดีฟอร์มที่โดดเด่นของเขาในซีซั่นนี้ทำให้แมนยูอยากได้มาเสริมทัพ และพวกเขาก็อาจจะขายวิกตอร์ เดเลิฟเพื่อเซ็นสัญญากับแท็ปโซบา กามาร่าเจ็บเอ็นหัวเข่ารอปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง แอสตันวิลล่าออกแถลงการยืนยัน บูบาก้ากามาร่ากองกลางตัวหลักได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นหัวเข่าจากนัดที่ผ่านมา กองกลางชาวฝรั่งเศสลงสนามเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทางแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้กับแมนยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อสอง มิดฟิลด์วัยยี่สิบสี่ถูกถอดออกจากเกมนาทีที่สิบห้า เพราะมีปัญหาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว ท่ามกลางความกังวลของอูไนเอเมรี่ที่รอผลตรวจสอบอย่างใจจดใจจ่อ ล่าสุดแถลงการของวิลล่ายืนยันว่านักเตะมีปัญหาบริเวณเอ็นหัวเข่า ส่งผลให้ต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด รวมถึงสโมสรที่ตัดสินใจดำเนินการปรึกษาแพทย์เฉพาะทางในเรื่องนี้ ในแถลงการมันได้ระบุชัดเจนว่าการดังกล่าว ส่งผลเสียหายต่อเอ็นหัวเข่ามากน้อยแค่ไหน แต่ทางเดลันติกเผย มีโอกาสที่อามาร่าอาจโชคร้ายถึงเอ็นไขว้หัวเข่าด้านหน้าฉีกขาด ถือเป็นข่าวร้ายของวิลล่ารวมถึงกามาร่าและทีมชาติฝรั่งเศสที่มีคิวลงเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลางปีนี้ ทางด้านกามาร่าที่เตรียมตัวพบแพทย์เฉพาะทางเร็วๆนี้ โดยสื่อมั่นใจว่าบทสรุปน่าจะลงเอยด้วยผลการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บ และคงพักรักษาตัวอย่างน้อย ห้าถึงหก เดือน ท็อตแนมฮอสเปอร์มั่นใจ อังเก้ ปอสโคกูจะไม่แยกทางกับสโมสรเพื่อโยกไปคุมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า กุนซือวัย ห้าสิบแปด ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทางเลือกของลิเวอร์พูลที่กำลังพิจารณาผู้จัดการทีมรายใหม่เพื่อนำไปแทนที่เจอร์เก้นคล็อปซึ่งเตรียมวางมือจากการคุมทัพหงแดงหลังจบฤดูกาลนี้ กระดันแมตต์หล่อนักข่าวจากเดลี่เทเลกราฟเสียงอังกฤษระบุบอร์ดบริหารไก่เดือยทองแสดงความมั่นใจว่าปอสเตโคกูจะไม่แยกทางกับสเปอร์อย่างแน่นอนและไม่มีความกังวลใจในเรื่องนี้แต่อย่างใด แม้ทางอังเก้จะถูกยกชื่อขึ้นมาแต่ลอมองว่าตัวเต็งและคนที่หงแดงต้องการก็คือชาบี้อลองโซของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ทำให้สเปอร์มั่นใจว่าปอสเตโคกูจะปักหลักทำหน้าที่กับสโมสรต่อไป นอกจากนั้นไก่เดือยทองพร้อมหาเงินทุนอัดฉีดเพื่อให้กุนซือสัญชาติออสเตรเลียกรีดเสริมทัพในฤดูกาลหน้า นอกจากนั้นปอสเตโคกูมุ่งมั่นในการพาสโมสรไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เพราะในสัญญาระบุชัดหากทำสำเร็จสเปอร์จะมอบโบนัสก้อนโตตอบแทน กุนซือวัยห้าสิบแปดกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมในวงการโค้ชหลังปรับโฉมสเปอร์จนสร้างผลงานที่ดี แม้จะมีช่วงที่หลุดฟอร์มหายไป แต่ทีมต่างๆก็กำลังจับจ้องอย่างใกล้ชิด